เอาละสิครับงานนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆผู้ที่ได้ครอบครองพลังของผลปีศาจที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผลในการฟาร์มที่ดีที่สุด กับอยากจะลองกินผลโดคุโดคุผลปีศาจสายพารามิเซีย งานนี้เขาจะชีวิตรอดในโลกแห่งโจรสลัดอันโหดร้ายแห่งนี้ได้หรือไม่ ไปติดตามรุ้นและเอาใจช่วยเขาได้ใน 24 ชั่วโมง Blox Fruit ครับ กระบี่อยู่ที่ใจ แค่ไม้ไผ่ก็ไร้เทียมทาน เป็นไง คมปะล่ะ Nope. แหมเปิดคลิปมากวนบาทาคุณผู้ชมเลยนะครับผมมาเข้าเรื่องของเราในคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับผมจะมากินผลปีศาจที่อยากกินมานานแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสได้กินครับผมนะเพราะว่าสุ่มไม่ได้เลยครับนั่นก็คือผลวีนอมหรือว่าผลพิษนั่นเองครับซึ่งเป็นหนึ่งในผลไม้ปีศาจที่ถูกขนานนามว่าหายากที่สุดแล้วนะครับผมใช่เลยครับเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาสุ่มไม่ได้เลยนะครับผมนะผมก็ทำใจอยู่สักพักหนึ่งครับในการที่จะกินผลปีศาจอันนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่อย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ผลพระตั้งแต่ต้นนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจู่ๆจะให้มาเปลี่ยนเป็นผลวีนอมก็คงจะทำใจลำบากนิดนึงนะครับนะพอผมทำใจได้แล้วครับผมจึงตัดสินใจกินมันนะครับพอกินเสร็จแล้วครับก็ไปสุ่มผลกับ NPC อีกหนึ่งครั้งครับเผื่อจะได้ผลพิษฮะจะได้เอามาเก็บไว้ในคลังนะครับนะแต่ผลที่ได้นั่นก็คือเกลือล้วนๆนะครับคุณผู้ชมมาผลนี้ให้ฟรีแถมข้าวสาร5กิโลยังไม่มีใครเอานะครับนะผมจึงไปโยนทิ้งให้กับ NPC ครับ NPC รีบคว้ามับเข้าให้ครับแล้วก็บอกว่าของฟรีใครๆก็ชอบจริงไหมจริงครับผมนะและในเมื่อเราตัดสินใจที่จะกินผลปีศาจอันใหม่เข้าไปแล้วครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อจากนี้นั่นก็คือการฟาร์มอย่างบ้าคลั่งนั่นเองนะครับผมนะสำหรับการฟาร์มครับถ้าคุณใช้ผลพระคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าใครๆเขาก็ทำกันนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่มีผลพระหรือว่าไม่ได้กินผลพระนี่สิครับมันคืองานหินดีๆนี่เองนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เวลไม่ตันนะครับผมให้ใช้ผลพระไปก่อนจนเลเวลตันแล้วค่อยเปลี่ยนผลจะดีกว่านะครับนะเมื่อมาถึงเกาะที่ต้องการจะฟาร์มแล้วนะครับผมก็ทำการ save จุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็มาทำการตีมอนนะครับผม <laughs> อยากจะหัวเราะเข้าให้ครับเอาไม้จิ้มฟันไปตีมอนนะครับผมไม่ใช่นะมันคือดาบโยรุจิ๋วอันน้อยนะครับผมนะดาบนี้ครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยครับผมในเมื่อไร้พลังพระแล้วก็ฟาร์มลำบากเหลือเกินครับคุณผู้ชมมาฟาร์มไปสักพักหนึ่งนึกขึ้นได้ครับเอ้าว่าไอเทมที่เราใส่อยู่ครับมันเป็นไอเทม buff ดาบนะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นสายผลปีศาจแล้วฮะ buff ดาบคงไม่จำเป็นนะครับผมจึงกลับไปที่แมนชั่นอีกครั้งหนึ่งครับไหนๆก็จะเปลี่ยนไอเทมประดับทั้งทีครับผมตัดสินใจเปลี่ยนดาบไปด้วยก็แล้วกันนะครับนะผมเปลี่ยนเป็นเคียวนะครับผมคิดว่าโยรุจิ๋วเนี่ยไม่น่าจะสู้เคียวได้นะครับเคียวน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับนะส่วนของไอเทมนะผมก็เลือกอยู่สักพักหนึ่งครับลังเลไม่รู้จะเลือกอะไรดีครับตัดสินใจเลือก Warrior Helmet ก็แล้วกันนะครับนะพอเลือกไอเทมเสร็จแล้วดาบเสร็จแล้วครับทำการรีเซ็ตตัวละครเลยครับเพราะว่าเราเซฟจุดเกิดไว้แล้วนั่นเองนะครับนะแต่ก่อนจะไปฟาร์มมอนครับทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นนั่นก็คือ EXP คูณ2ครับผมจึงไปสุ่ม EXP คูณ2จาก Dead King นะครับ สุ่มไปสุ่มมาแจ็คพอตแตกอีกแล้วครับผมเดดคิงใจดีแจกผลปีศาจฟรีครับผมนะแหมไอเราก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่าจะได้ผลอะไรที่ไหนได้ครับได้ผลสปริงครับผมโอ้โหให้ตายเหอะหลังจากที่ผมสุ่มได้ EXP คูณ2ครับผมจึงรีบวิ่งกลับไปที่มอนด่วนๆเลยครับผมก่อนที่ EXP คูณ2มันจะหมดนะครับได้พอตีไปได้สักพักหนึ่งนึกขึ้นได้ครับผมว่าอู้ damage เบาขนาดนี้ไม่น่าจะไหวครับทำการ re status ดีกว่าครับจึงวิ่งกลับมาที่เดดคิงอีกหนึ่งครั้งเพื่อทำการ re status ครับผมค่า re status ก็ถูกเหลือเกินครับราคา150กระดูกเองครับผมฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้150กระดูกแล้วนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับต้องเสีย Robux ในการ re status นะครับนะเดี๋ยวนี้โอ้โหฟรีของดีใครๆก็ชอบนะครับผมนะหลังจากที่ผมได้ทำการ re status เสร็จแล้วครับผมจึงกลับไปฟาร์มที่มอนอีกหนึ่งครั้งครับผมนะฟาร์มไปได้สักพักหนึ่งอะแหมก็ยังชั่วหน่อยครับคุณผู้ชมฮะแบบนี้พอสู้กับมอนได้นะครับผมนะ
2 hours later.
ในที่สุดฉันก็ได้พลังครบทุก skill สักที หลายคนอาจจะสงสัยว่าโหพี่ทำไมฟาร์มเร็วจังเลยอะเทพจังเปล่าหรอกไอ้ที่เห็นนี่ตัดต่อล้วนๆนะครับผมนะผมนั่งฟาร์มตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับคุณผู้ชมกว่าจะได้ค่า mastery 300ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาซะลากเลือดเลยนะฮะทำไมมันฟาร์มยากฟาร์มเย็นขนาดนี้เอาแหละในเมื่อเราสามารถปลดล็อกได้ครบทุก skill แล้วมันต้องลองของกันหน่อยฮะแต่ก่อนจะไปลองของนั้นครับผมต้องลอง skill ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วย เอาละเรามาลอง skill กันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะโล่งๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับผมมาที่ skill แรกนะครับ skill Z นะครับ Poison Dagger นี่ก็จะเป็นการยิงพิษออกไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ค่า mastery ไม่เต็มนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย damage น่าจะประมาณ312นะครับผมนะถ้าผมตาไม่ฝาดนะครับผมนะต่อไปนะครับ skill X ครับผม Noxy Shot ยาตูมโอ้โหนี่แบบติดพิษหนักมากอ่ะคุณผู้ชมดูดิ damage เท่าไหร่มองไม่ทันเลย <laughs> ผมจะไม่เปิดฮาคิสังเกตก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะมืดๆเนาะคุณผู้ชมจะไม่เห็นนะฮะนะต่อไปฮะเป็น Toxic Fog ยา อ๋อ เป็นพิษติดตัวแบบนี้นะครับโอเค ต่อไปเป็น skill V นะครับ Transformation โอ้โห แปลงร่างโคตรเท่นะครับแปลงร่างแล้วยิง เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม เวลาเราแปลงร่างแล้วใช้ skill มันเปลี่ยนด้วยนะฮะ อ๋อมีค่าแปลงร่างด้วยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับแถบสีแดงเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะค่ามันจะลดไปเรื่อยๆนะครับหากกรณีที่เราใช้แปลงร่างอยู่เนาะนะฮะผมขอลองใหม่นะอ่ะลองเลยด้วยกันไม่ต้องมีมอนหรอกอ่ะนี่มอนอยู่นี่มอนอยู่นี่โอเค โอ้โหทำลายต้นไม้ได้ด้วยว้าวแรงจัดๆไหนขอลอง Noxy Shot ตูมเป็นไงโอ้โห damage หนักแน่นนะฮะตามด้วย Toxic Fog โอ้ skill วงโคตรกว้างคุณผู้ชมครับ อู้หมอนตายแล้วอ่ะ อู้ ว้าว skill กว้างมากนะครับโหดมาก skill นี้นะฮะอ่ะยิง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 ใหม่อ่ะใส่มันทุก skill ใส่มันทุก skill โอเค อ๋อค่าแปลงร่างหมดเมื่อสักครู่นี้เลยกลับร่างเดิมนะฮะ ต่อไปนะฮะ Serpent Watch อันนี้แปลงร่างเป็นงูน้อย <laughs> งูน้อยน่ารักนะครับผมนะ รู้สึกเหมือนบินช้าๆหรือว่าผมคิดไปเองวะ เฮ้ยแต่ว่าทำ damage ได้ด้วยนะ เป็นพิษนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างใหม่นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ skill เนี่ยฮะ Serpent Ward เนี่ยฮะ อยากรู้นะครับว่ารูปร่างหน้าตามันจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ รวมไปถึง damage นะครับ แปลงร่าง Serpent Watch โอ้ ว้าว เหมือนมีลูกน้องออกมา 3 ตัวคุณผู้ชม รอบตัวเราอะครับ แล้วก็ตาเป็นสีขาวนะฮะ ดูน่ากลัวกว่าร่างแรก เดี๋ยวนะ หรือว่าผมคิดไปเอง เมื่อกี้ผมกดไม่สุดนะฮะคุณผู้ชมฮะ skill มันเลยเด้งออกเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยแต่ว่า cooldown เร็วมากเลยนะ skill เขาแบบ cooldown เร็วจัดๆเลยอะคุณผู้ชมดูดิ คอยดูนะ ผมตุ้มทำ damage ได้ด้วยโอ้ ว้าว แล้วก็ skill auto ด้วยนะ ตามมอนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ขอดูเลือด HP มอนหน่อย โอ้โห หายไปครึ่งนึงอะ แรงจะจัดนะครับ ดูดิ cooldown เสร็จแล้ว เร็ว เร็วจัด เร็วจัด เอาละในเมื่อเราลอง skill ครบทุก skill แล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องไปประลองฝีมือเพื่อที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแล้วครับผม โอเค ก่อนอื่นผมต้องกลับโลก 2 ก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมฮะ คนเยอะดีฮะ ถึงสักทีโคลอสเซียม ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมใช้ไอเทมเป็น Warrior Helmet นะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะกับผมสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า damage มันเบาเกินไปนะครับ ผมจึงเปลี่ยนครับเป็น Golden Sun Hat อันนี้คุณผู้ชมนะครับนะ รู้สึกว่าหล่อเท่ขึ้นมาหน่อยครับผมพร้อมกับ damage ที่แรงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ครับสำหรับสายผลปีศาจนะครับ คุณผู้ชมต้องใช้ผ้าคลุมหนวดดำนะครับผมนะ drop จากบอสหนวดดำนะครับ อัตรา drop 5% ผมตีไปเป็น 20 ตัวครับ ไม่ตกเลยสักตัวนะครับผม นะฮะใครดวงดีก็จะ drop นะครับผมนะแล้วแต่ดวงนะครับผมนะ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ buff damage ผลปีศาจถึง 15% นะฮะก็จะดีกว่าไอเทมอื่นๆเนาะสำหรับสายผลปีศาจนะครับนะ โอเค เรามาประลองกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ
君への想いが高なって限りなき力生まれる。求めるならばどこまでもどんな傷なぶりかざす We are 君と本気で心ぶつけ合った喜びも笑い転げて涙を出した切なさもつなぎ合わせて風の中はためいてるよ。高く高く Why 探すことを諦めたの Why 一人戦い続けるのねえ、どんな未来覚悟したの。夢はもう手にしたの。君。
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ 24 ชั่วโมงในBlox Fruit นะครับกับผลพิษหรือว่าผลวีนอมของเรานะครับผมนะโหดไหมครับคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าผลนี้เนี่ย skill มันเท่ดีนะครับแต่จะฟาร์มยากรวมไปถึงการล่าบอสด้วยก็เช่นกันนะครับผมนะแต่ PVP เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับไม่น่าละฮะในตลาดเขาถึงขายกันแพงนะครับผมไปหาดูมานะฮะผลนี้เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 20 หรือ 30 บาทนะครับนะตอนแรกผมก็คิดว่าแต่มะม่วงนะครับไม่ใช่นะครับผลพิษนะฮะขายพอมันมะม่วงเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย